มื้อนี้อ่า ออกจากมงโอ้ยหมาหน่อยเอ้ยเอ้ย
ไหนเนาะ
หมาหน่อย เออ มันสิมากัดหมาเจ้าเหรอยายเหรียญ
อืม
ได้ยังล่ะนี่ มื้อนี้ออกมาจากมง
ฮะ
ออกมาแต่เช้าว่ะ
อืม
มื้อนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมกว่าชื่อ
โอ้โห ไอ้มาใส่หมวกกระซิวหมวกกระซิวแท้บ่ดูนี่
ไปเบิ่ง
ฮะ
กระเป๋าเงินข่อยก็เห็นเลย เอามา แต่เคยเห็นบ้าง
อืม เออเคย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  อืม เพิ่นมาขอเงินครับพอดีแม่บ้านเพิ่นหากระเป๋าเงินบ่เห็น เอา
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้หมกปลาซิว หมกไต ไก่
โอ้
โอ้
แกพวกว่าบอกก็สิ
ฮะ หมกปลาซิวจังไหนหมกไตไก่ต้น
อืม
ที่มันตาข่อยบ่ดีก็บ่รู้ล่ะอาจจะแม่น
เป็นแม่นอยู่
แม่นแม่นหยังปลาซิวอ่ะปลาซิวไตไก่
บ่ว่าเป็นปลาซิว
ไตไก่ บ่ <laughs> เอาตัง มันไตไก่บ่ เอา ขอเธอแกให้เท่านั้นเนี่ย ว่าหันเจ้าขอห้าบาทก็เลยให้ห้าบาทเหมือนว่า หันเจ้าขอสิบก็ให้สิบขอยี่ก็ให้ยี่ขอร้อยก็ให้ร้อยแต่ขอพันข่อยก็บ่ได้ให้แล้ว <laughs>
นะ
หมกหมกหมกไตไก่
อืมนึกว่า
อืม อืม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 
นึกว่าหมกอัน
อืม เขาได้เขามาใส่เขาที่ได้เขามาใส่
ปลาซิว เขา
อืม เขา อืม น้ำเอาให้เลยน้ำ น้ำ
เรียกกันนะ
หึ
เรียกกัน
เจ้าสิเมียไปใส่
เรียกเห็นผู้เดียว
โอ้ยข่อยสิบ่คิดฮอดคักบ่
เรียก ไปจับมอง
ยายเหรียญยายเหรียญ
มองเห็นเรียกจับ
เจ้าเมียบ้านแล้วข่อยสิบ่คิดฮอดเจ้าคักบ่
เออ
<laughs> ลัดไปนี่ได้นี่ มือเอื้อนวัดมือเอื้อนบุญด้วน มือเอื้อนบุญบ่แม่น
เอาเขาก็บ่ไม่เงินดอก
บ่แม่นมือมือบ่แม่นมือเอื้อนบุญอยู่อ่าอ่าบ้านบ้านม่วงบ่วันที่สิบหก
เอ๊ะ
เออบ้านม่วงตัว
ไปแม่นมันมอง
มืออื่นไปบ้านม่วงอันนี้คืออ่าบุกงานของเจ้าอืมทั่วบ้านม่วงมืออื่น
ไปหาเจ๊วะ
แต่บุญบ้านเฮานี่บุญบ้านเฮานี่วันที่สามสิบอีกโดนอยู่ อีกโดนมืออยู่
อ๋อที่จับจิบไปเอาเงินอีก
เออพอดีตัวอืม เอาสิกลับบ้าน มืออื่นไปหาพ่อใหญ่วอเด้อเจ้าเด้อ
ไป
พ่อใหญ่วอเราสิเลี้ยงข้าวปุ้นตัว
เตี้ย
กับเนื้องัวลาบงัวพะนะเราว่า
เตี้ย
บุญบ้านเราเด้
เออ
เออ พี่น้องเข้าไปบ้านม่วงก็สิไปพุ่นละครับไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นพุ่นไปพุ่นไปน้ำถนน <laughs> เอาไปยังล่ะ
กิน
ดอกแขนเกียงนอนลายกินแล้วมีประโยชน์ อันนี้กินอะไรดอกไม้กินเจ็บกิน เอาเจ็บดอกสั้นกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอากิน
ไปตับหัวก่อน
เออเจ็บเอา นี่เอานี่ อืมเอา เอา
อ๋อ
เอานี่เอากิน เออกินดอกชั้น อืมพี่มือเราอยาก ดอกชั้นข่อย มือ อืม พี่เต็มอ่างลาก อืม
เอาก่อน
ดอกชั้น
โอ้ย
มาเอาแม่ดอกชั้นเสียว หรือว่าเอาฮะ ว่าเอาวะนี่ เอาหน่วยแห่งหลาย ลุงเปว่าสิมาเอาหน่วยแห่งอยู่ เดี๋ยวสิบอกลุงเปมาเอาหน่วยแห่งอยู่อืม
เป็นเป็นตัว
อืม
ตัว